สิรีวิวสินค้าตัวใหม่
ครับ
มันส่งง่าย ถ้าเฮ็ดแบบนี้ถอดประกอบได้
ก่อน
อันนี้เป็นหยังไอ้เปล่ารีวิวให้ดูดิ
เป็นหยัง
เอา
แขนขายของตัว
โอ้ <laughs> ถามว่าเป็น
ตัวนี้ถอดได้ป่ะครับ
แผงขายของนะคะ แบบประกอบ
อ๋อเป็นน็อตตัวนี้ต้องดันไว้ครับ
แบบประกอบ
เดี๋ยวไปขึ้นครับ
จะได้พกพาง่าย ขึ้นรถง่าย แผงเบิ่งแผง
ตัวนี้แหละ
อันนี้ถอดออก
ออกยากก็มู ขาขาเดียวนี่แหละ
ถอดประกอบ อันนี้เขาเอาอีหยังปูนี่
ก็ได้นี่
แผ่นไม้ไผ่น่ะบ่
แม่นครับ
อ๋อ ไม้ไผ่ที่ถักปู
อ๋อมันไอ้ นี่ มันบ่เป็นฉาก
อืม
อ่า ปกติถ้ามันเป็นฉากกันมันก็บ่ยากแม่นบ่ครับช่าง ปกติถ้ามันฉากกันก็บ่ยาก
พื้นพื้นตรงนี้จะเป็น เอ่อ แผงไม้ไผ่ที่เป็นจักอ่าถักนะคะ มันเป็นปูพื้น แผงขายของ แบบถอดประกอบ
ครับ
เดี๋ยวความ
มีเวลา เวลาบ่หลายมีเวลาคิดน้อยหน่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ คือออกแบบมีเวลาออกแบบหน่อยมันก็งานก็เร่ง
หมุนน็อตเลยนะคะ
เราหนาเงาก็เราหลังมาแม่นบ่ครับ
หมุนน็อต
ไปทางใดก็ได้นะแต่เอาทางยาวไปทางยาว
อืม
ทางสั้น สิลงทางใดเนี่ย
บ้านหนองยอง
โอ้พูดอะ
ผมก็บ่ทันเคยไปดอกไอ้ อ๋อขึ้นปราสาทจริงๆ
หนองยองคลองเข้ม
ผมใช้เงินเป็นไหน
น้องย่องกับไก่เติบอยู่เด้
เอาไปนะครับเดี๋ยวผม
หน้าสวรรค์แถวนี้
ผมสิได้จำความมันเป็นเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่อย่างน้ำโมหรืออยู่ตรงกลางเด้อ
ปังๆค่ะ
ครับ
ขายของมันหมานๆได้แผงไหมล่ะ
ราคาว่าบวกสวมบ่ครับเนี่ย
<laughs> เอาอยู่ เอาเอามาจากร้อยเนี่ย
ไอ้เห็นก็เราอยู่หาได้ผิด
จ้า เอาซุ้มหน่วยใหญ่มาบ่
ไม่หน่อย
บ่
ไม่แย่งพอมันจางนะ ผมไปจิ้มมึงแล้ว มันจืดมันออกจืด
อืม เฮ็ดแผงขายส้ม เฮ็ดแผงขายส้มให้เพิ่นนะคะ แบบประกอบมันจังขนใหญ่ไง อ่ะพอใหญ่มาพอดี <laughs> ขาอยู่หั่น นี่แล้วสิเข้านั่นก่อนดอกขางเฮียน
โอ้ข้างบ้าน
มันสิเอาย้ายไปลงก่อน อืม อืม เอาแตาส้มเลยเด็กน้อยกินดี
ครับผม แล้วที่ก็ต่อกันเบิด
ครับ
<laughs> มันบ่คือกันดอก
ได้
อืม
มันมันเขาคันบ่แม่นของมันมันเขาบ่ได้ดอก ตัวยาวนี่มันก็ไล่เม็ดอยู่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 ด้านทางนี้อยู่แล้ว
ครับครับ เอาค้อนไปนำมา <laughs> ค้อนไปนำ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี้เป็นสินค้าตัวใหม่ <laughs> แม่ค้าตลาดนัดหรือว่าตั้งแผงสั่งได้นะคะ ส่งง่ายประกอบง่าย เสร็จเรียบร้อย